สวัสดีครับ สวัสดี
Wow.
สวัสดี FC บ่าวทูลสาวจอยครับ นี่วันนี้ วันที่ 22 ตรงกับวันเสาร์ครับ วันเสาร์ที่ 22 มีหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นอยู่ที่หน้า LG ครับ เล่นอยู่หน้า LG หน้า LG ระยองปลวกแดงนี่ครับ ใครเป็น FC อยู่บริเวณใกล้เคียงนี้ก็ได้เด้อครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ใครที่เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC น้องฮักแพง FC บอสโจก็มาให้กำลังใจกันได้หลายๆคนครับ ใกล้จะปิดวงแล้วเด้อครับ ใกล้จะปิดวงแล้วรีบจับจองเข้ามาดูกันครับ ใกล้จะปิดฤดูกาลแล้ว รีบเข้ามาดูกันเด้อครับ มามันมาม่วนส่งท้ายกัน ตอนนี้กำลังตั้งเวทีกันอยู่ครับ มาลุ้นกันว่าฝนสิตกบ่นี่ มาลุ้นกันว่าฝนสิตกบ่ บรรยากาศมาแล้วนี่ คอนวอยก็ตั้งเวทีแข่งกับฝนนะครับ แข่งกับฟ้ากับฝนน่ะ บ่รู้สิตกบ่นี่ โอ้ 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 ครับ เหลืออีกบ่กี่วันก็สิ้นฤดูกาลแล้ว รีบเข้ามาให้กำลังใจกันครับ มาลุ้นกันครับว่าฝนสิตกกันบ่วันนี้ มาลุ้นกันเด้อ ครับ มาดูภาพบรรยากาศวันนี้ ครึ้มมาแล้วครับนี่ ครึ้มมาแล้ว ภาวนาอย่าให้ตกเด้อครับคืนนี้ สิปิดฤดูกาลแล้ว ภาวนาอย่าให้ตกครับฝนคืนนี้ โอ้ ลมเย็นดีอยู่ครับวันนี้ ฝนไม่น่าจะตกนะ ลมพัดไปไกลเนี่ย คืนนี้มามันมาม่วนกันได้ครับ เพราะว่าพรุ่งนี้วันหยุดวันอาทิตย์ ครับ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวทูลสาวจอยด้วยครับ เย็นนี้มามันมาม่วนกันเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ